ทองที่เคยนอน หัวใจ วายวัน
นำทีมโดยมักทายก
จากมาหลายปี
โอ้โห
จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สาม แดนดินที่นี
มักทายกเขาคิ้วดกเนอะ
้ ที่นี่ มีมีต้อยต่ำวัดโพธาราม ยังจำสวยงามสง่า
มาช่วงนี้ทำบุญกันหน่อยพี่น้อง
หลวงปู่ปีนี้เป็นที่สักการะบ
เฮ้ยูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชา รู้จักกันทั่วหน้าหากว่าใครไปจระเข้สามพัน วัดโพธารามยังจำมองเห็
แม่มักทอมักทายก
น ตอนเด็ก
แม่จ้าจริงๆ
วิ่งเล่นที่นั่น
หลวงปู่คุ้มครอง ได้เป็นนักร้องสุพรรณ
โยกไว้ ชะชะชะ
อยากไปกราบท่าน ไปกราบลูกปั้นอีกที ขอพรอีกครั้ง อีกครั้งเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอน
อ้าวเฮ้ยพี่เขาเอาไม้เราไปไหนวะ
ขอพรให้ดังอีกที
โต๊ะนู้นรออยู่ไปโต๊ะนู้นรออยู่ลูก
ช่วยเสกคาถา
เออเดินไปเลยลูก
ให้แฟนเมตตาปราณี
กฐินมาถึงหน้าบ้านท่านแล้วฮะ
หลวงปู่ช่วยที ช่วยทีศิษย์วัดโพธาราม
ไปขบวนกฐินเกาะกลุ่มกันหน่อยลูก
ขอขอบคุณสำหรับท่านผู้มีจิตใจ อนุโมทนาทุกๆท่าน
เออ
นะครับขอให้ร่ำขอให้รวย
ไอ้นี่ เหมือนพูดไปนึกไป
อ้าวมากฐินมาแล
เอ้ย้มักทายกมักทายก
ว
ไปเอาอันนู้นอันหนึ่งเออ
สายลมโบกพลิ้วโบกพลิ้วพัดปลิวและลง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอน หัวใจวายวันจากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ
เอ่อมัคทายก
จระเข้สามพา
มัคทายกเมื่อกี้เขาบอกว่าโอนทำบุญได้ไหม
ได้ได้ได้
โอนทำบุญ
อ่ะมาแสดง คิว อาร์โค้ดหน่อย ที่นี้มีมีต้อยแต่
เออสแกนนะ
วัดเรา วัดเราพัฒนาแล้ว
เอาให้มัคทายกเลยมัคทายกเอาเลย
ยังจำสวยงามสง่า
แม่
หลวงปู่ปีนี
แม่กฐินกองนี้มันสนุกจริงๆ
้ เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้าหากว่าใครไปจระเข้สามพา วัดโพธาราม
โยกหน่อยมักทายกโยกหน่อยเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหโอ้โห
ตอนเด็กวิ่งเล่น
เออ
ร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น
แหมสนุกจริง แม่กฐินกองนี้สนุกจริงๆ
หลวงปู่คุ้มครอง
คุ้มครอ ง ได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบลูกปัน อีกที ขอพรอีกครั้ง อีกครั้งอาเชิญนะครับเปิดสองแผ่นป้ายตอนนี้
เฮ้ยไม่ได้เกมโชว์เฮ้ย
แหม
หลวงพ่อ ขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา
เฮ้ยไม้ไปหาน้องเขาหน่อยเดี๋ยวไม้อ่ะเออ
ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยที ช่วยทีศิษย์วัดโพธาราม
มาช่วงนี้ทำบุญใหญ่กับกฐินสร้างพระอุโบสถอุบาสอุโบสถโอ้ย
อุโบสถ
มีอยู่ลิ้นเดียวพันกันอยู่นี่ละ
มีอันเดียวก็ยังพันกันอีกเอามาจ้ากฐินมาแล้วแม่กฐินกองนี้มันสนุกจริงๆเลย โอ้โหเอาเต้นหน่อยลูกเต้นหน่อยแล้วเฮ้ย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  เอาไปกันต่อจ้าไปกันต่อเฮ้ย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 
มาช่วงนี้ทำบุญกันกับต้นกฐินจากสัตหีบชลบุรี
จ้า
สถานปฏิบัติธรรมวัดเขาพลอย
ชาติก่อนเราเพียงคู่เคียงเก็บดอกไม้รวมตน
เออ กฐินคึกคืนหน่อยกฐินคึกคืนหน่อยโอ้โห
แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจ
นี่แหละ
ใส่บาตรรวมขัน ชาตินี้เราสอง
โอ้โห
เราสองจึงต้องโศกสัน
อนุโมทนาด้วย
รักกันชอบกันไม่ได้กัน
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
บุญเรานั้นไม่มี
เจ้า
พี่ก็ทำบุญ
เอาอีกแล้ว มากทายกม้าดีดอีกแล้ว
ตอบที่ ไว้ตาม ฉันนะไม่ได้ดูจะลูกไม่ได้ดู ก่อนพี่จะลาก่อนนะน้องจ้าคนดี ก่อนลาน้องจ้า น้องจ้าจงได้ปราณี ขอสักทีเจอคนดีก่อนที่พี่จะจากไกล พี่จากน้องไป น้องเอ๋ยมีแก้วไหมมีแก้วไหมฉันน้ำปลาลากันหน่อยไหม
เออ
จ้ะอุทิศตน โกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร อโหสิกรรม เถิดนาถ้าพี่พลังไป บุญมีพบกันชาติใหม่ อย่าได้อย่าได้อาวรณ์ พี่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโบสถ์เจ้า
แม่กูไม่รู้จะไปทางไหน กฐินมึงก็จัดกระจายมาก
มานี่มานี่ลุกมานี่เรา
เออ มึงรวมรวมกลุ่มกันไว้เฮ้ย
นี่วัน
กูจะได้อำถูก
ชอบฉีกตลอดไอ้พวกนี้น้อง ขอลางามงอนด้วยอาวรณ์แม่งรักซ้อนพี่อ่อนใจ
ไฟเขาจะได้จับถูกลูก
เออมาจ้า อาทำบุญจากกฐินร้อนๆมาถึงหน้าบ้านฉันแล้ว
โอ้โหกฐินมาถึงที่เลย
โบกมือดักควักมือเรียกกันเลย
กฐินกองนี้นี่มันสนุกจริงๆเลย
อ้าวใครทำขอให้สวยใครทำขอให้หล่อขอให้รวยในชาตินี้ เอาตลกตลกไงลูกตลกพี่บวชเป็นพระเอ้าเอาร้องหน่อยเร็วตลกหน่อยบิณฑบาต
โบสถ์เจ้า
เออ สอดแทรกตลกหน่อยสอดแทรกตลกเออ
ใส่เหล้าพี่ก็จะเอาไว้ทอด อาชาตินี้วันนี้ บุญพี่ไม่ถึงบางอ่อนพอใจยังฮะ
ตลกจริงๆตลกจริง
ๆนี่เผลอไม่ได้เลย
แม่รักสอนพี่อ่อนใจ
เฮ้ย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 
อ้าวช่วงนี้สามชาติกับกฐินนะครับผม โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
พอทราบอายุควันตา
เอาแล้วเอาแล้ว
เอ้ยพี่มานั่งทำตาสามสิบ
เฮ้ย
น้องอายุปีปีปีสามสิบสามสิบ
ตลกจริง
ทำไมยังสวย ยังเต่งตึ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 งยิ้มยังหวานสะดุ
ตลกทุกคนจริง
ๆยังมองตาแป๋ว โทษใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลือ
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ากฐินมาแล้ว
สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วสะจนหน้าจี โอ้แม่มา
ไปทั่วๆลูกไปทั่วๆลูกเออ
เอาเมื่อตอนสาม
อย่าลืมไปด้านบนด้วยนะ
โชแม่แก้มสองยิ้ม สามสิบดูสิยังสวย
เฮ้ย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 โอ้โห
โอ้โหตายแล้วสาวๆทั้งนั้นเลย
แหมกฐินกองนี้มันใหญ่จริงๆเลย
อะไรใหญ่อะไรใหญ่
กฐินกฐิน
ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วซะจนหน้าจี โอ้แม่มาพร้าวเนื้อตักน้องเอ๋ยมามาเอาเมื่อตอนสาม
เฮ้ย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 
โชว์แม่แก้มสองยิ้ม สามสิบดูสิยังสวย
เฮ้ยเอาไปจะเดินจะลุกเดินจะเดินเลย
ยาวไปยาวไป
ขอบคุณทุกท่านด้วยกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่มีจิตใจ ร่วมทำบุญด้วย
ดวงเงินสองแสนแห่งตายแต่เศร้า ไอเลิศขึ้นฮอดเจ้าละสู้เศร้า จากก็เป็นจังไร อยากกินแต่หน่อไม้
เป็นอิสระเป็นอิสระ
มาผูกพันและอยากที่สวนเจ้าไปลงคงลง
เอามานี่มาลูกมา
ไปลานนา
เอามาแล้วจ้ามาแล้วกระถินมาแล้ว
ตาเสียมน้อยเวคนเลยแทงบางนอแน่มันอาจจะเกิดอยู่
เอาทีมงานกฐินโชว์เอวหน่อยโชว์เอวหน่อยเฮ้ย โอ้โหเอวดีเฮ้ย
งัดทาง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 งัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดเอางัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดโอ้ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมกทายกระวังเดี๋ยวเอามาพาดแดกเฮ้ย
ก็ยอมมาหาเจ้าแห่งเสียให้แสดง
โอ้โห กฐินกองนี้มันสนุกจริง
ๆไกลได้แย่งหากเจ้าบ่มีภัยทอง
มันไม่ถนัดนะเว้ย
หากหลายกับเจ้าบ่มีทางไปไปหาน้องใหม่กับอายแน่
ว้ายว้าย
เด้อคำแพงอ๋อ
เฮ้ยอย่าลืมเอาต้นกฐินให้โจหมากอ่อนด้วย
เอาทำบุญหน่อยลูกจะได้หายไวๆลูกมา
อ้าวที่เขาเป็นหนองในเขายังไม่หายเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
คอ
คนละคนละโลกคนละโลก
และอยากสิสวนเช่าไปลงทงลงท่าเดินละไปลานนาคำแพงเอาเอาละลืมเด้อกาตาเสียมน้อยไว้คนไว้แทงบางนอแน่มันอาจสิเกิดอยู่ละ
เอวมา
งัดทางงัดทางงัดทางงัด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 เอางัดทางงัดทางงัดทางงัดไหลย้อนว่าหาเจ้าแห่งสิให้แสดงกันได้ที่ไอ้ส่วนไปหาน้องไม่ก็พอได้ไกลได้แย่
เอามางี้ลูกมามางี้ลูก
มาบ่รอดแต่หาไกลกันเจ้าบ่มีทางไปไปหาน้องไม่กับไอ้แน่ เด้อคำแพงเอา งัดงัด
เฮ้ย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 
งัดทางงัดทางงัดทางงัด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 งัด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 
โอ้ย
เฮ้ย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  แม่กฐินกองนี้มันสนุกจริงๆเลย สุดยอด เอา
ขอถามเจ้า เรื่องหากเขาเปิดเผยความในเอา อยากถามหัวใจ
โอ้โหไอ้เหี้ย
หัวอายจน
เขายังไม่ได้หาโต๊ะเลยมึงให้เขาทำบุญแล้วเนี่ย
ละเจ้าทนได้บ่
แม่บุญมาไวจริงๆ
คืออุปสรรค ของความหาที่ต้องให้รอ
เฮ้ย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 
หลายคราวกลัวท้อเจ้าจะรอพี่ได้ไหมนางทุกทุกอย่างบนเส้นทางคนจนวุ่นวายเฮ้ย เธอทนได้ไหม หาหัวใจตัวเองไม่ หากยินจากปาก ของที่รักคำเดียวว่ารอ
โอ้โห
พี่คงบ่ท้อ
ไอ้มาตอนกฐิน
หากเจ้า
โอ้โหไอ้ทิศ
รอสิขอสู้เพื่อนาง
โอ้โห
ทางเดินกว้างมีพบน้ำอยากเองทางชีวิตอายบ่เด้งสิสูงขึ้นละต่ำลงลายห้อยคงบ่หอดบอนทางฝันแรงใจฉันนะคือเธอสิฟ้าฟันดันเป็น ยงหรือหินบินตอมพร้อมสิไลขันแม่นเจ้ารับได้สิขุดไม่ดอกคนท้อ เจ้าบ่ท้อพี่ก็บ่ยอมถอยมีเจ้าคอยเคียงฝันเมื่อยก็พันหายสิ้น
มาลูกมาลูก
เสียงคนมีเอ็นละว่าอายจนละเจ้าทนได้บ่เว้ย รับได้บ่นะคำคนเมาว่าผัวเจ้าต้อย เออขันเจ้าว่า
โชว์เอว
พี่สิยอมลำบากตรากตำ เหนื่อยกายจะ สุขประจำอยู่ที่หัวใจแฟนของอายอยากหูเดหัวใจสิทนได้หรือบ่คันแม่นเจ้าบ่ท้อสิขอสู่แม่นทุกทาง ห้ามเจ้าบางทนได้บ่ความทุกข์สุขจะได้หัวใจเจ้ารับไป พี่ชายพร้อม ฮึบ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  โยย้อนฟ้อนใส่กันพี่น้องเอ้ย มา เสียงคนมีเอ็นลาว่าอายจนละเจ้าทนได้บ่ รับได้บ่เนาะ
โอ้โห
คำคนว่าว่า
เอวมาเอ้ย
เพลงมึงยาวยังวะ
ผัวเจ้าต้อย
เอ้ย
เฮ้ยขันเจ้าว่าพร้อม
ไอ้
พี่สิยอมลำบากตราก
ไอ้ เอ้ย เอ้ย
เหนื่อยกายจะทำ สุขประจำอยู่ที่หัวใจมาแฟนของอายอยากหูเดหัวใจสิทนได้หรือบ่คันแม่นเจ้าบ่ท้อสิขอสู่แม่นทุกทางห้ามเจ้าบางทนได้บ่ความทุกข์สุขจะได้หัวใจเจ้ารับไป พี่ชายพร้อม
แม่กฐินกองนี้นี่มันสนุกจริงๆ เฮ้ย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  อาโหนายกฐิน
โอ้ โอ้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 
มาแลกมะนาว
ใครมีลูกสาว
มาแลกลูกเขย
ใครมีลูกเขย
มาแลกลูกชาย
ใครมีลูกชาย
มาแลกลูกสาว
ใครมีลูกสาว
มาแลกลูกชาย
ใครมีลูกชาย
มาแลกลูกเขย
ใครมีลูกเขย
ไม่มีไรเฮีย โอ้ย
โอ้ขยันแลกนะไอเนี่ย
จะแลกกันไปถึงไหนเหรอ
โอเค เอาวะเอาไว้ลูกเขยกองยาวลาลา หุย
ฮ่า
โฮ นั่ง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 จะ
โอ้โหนี่ต้องปั๊มหน่อย ฮิ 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 เอาอีก
ปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยปั๊มหน่อย เอาปั๊มหน่อย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มาด้วยกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีเรื่องแล้ว เฮ้ยไปเอาน้ำร้อนมาสาดแล้วไปเอาน้ำร้อนมาสาด
ไม่ใช่หมาเฮีย
โอ้ยนะเสียงตบมือให้กับกองกฐินจากชลบุรีด้วย แหมนี่ทำบุญกันสนุกสนานกันด้วย
แรงดีกันทุกคน
นี่โอ้โหมาจากชลบุรีไม่ได้พักกันเลยนะ
แน่นอน
มาถึงก็แบบโอ้โหมากันเชิดกันโชว์กฐินกันเลย
มกทายกก็โอ้ยเต้นเก่งมาก
เออ
ไม่มีการเหนื่อย
นี่ฮะเนี่ยมกทายกไหน
ไอ้หนูไอ้หนู
อะไร
ไอ้หนู เรียกรถวินให้มกทายกคันเลยลูก
เรียกวินเอาไปทำอะไร
ซื้อม้าท้ายซอยให้มกทายกดูหน่อย
เอาสปอนเซอร์สิ
อ๋อสปอนเซอร์
เออตายแล้ว
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยกฐินเราแข็งแรง
โอ้สวัสดีมกทายกด้วยฮะสวัสดีฮะโอ้โหตายแล้วเอ้ยแต่มกทายกหันหน้าไปทางกล้องน่ะ
ทำไม
โอ้โหตายแล้วอันนั้นคิ้วหรือหมอยหมาน่ะ
คิ้วลูกคิ้วคิ้ว
เขาเป็นคนคิ้วดก
คิ้วดกคิ้วดกลูก
แม่
คนเราต้องทำบุญเยอะๆคนเราจะได้สวยๆหล่อๆ
นี่เดินทางมาจากไหนกันเนี่ย
เดินทางมาจากชลบุรีชลบุรี
ชลบุรีเลย
อำเภอสัตหีบเลย
นี่อ่ะ
มาจากวัดเขาพลอยเลย
โอ้โหนี่ต้องบอกสร้างอะไรกันเนี่ยคราวนี้
พระอุโบสถ
สร้างพระอุโบสถ
ถูกต้องลูก
โอ้โหนี่กฐินวงเนรมิตกับชายคานี่ทำกันทุกปีเลยนะ
ทุกปีทุกปีลูก
นี่ยังสร้างกันไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ยอุโบสถเนี่ย
ใช่
เหรอ
อ่ะฮะเป็นอุโบสถที่ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลย
สวยมาก
อ่า
ขอบอกเลย
เดี๋ยวคราวนี้เสร็จแน่นอน
อ่ะฮะ
นะเห็นว่าคราวหน้าจะสร้างกุฏิอีกใช่ไหม
ใช่
โอ้โหสร้างกุฏินี่คงจะสร้างแบบถวายวัดไปเลย
ใช่ถูกถูกต้อง
อ้าว
กุฏิกุฏินี่กำลังวางแผนอยู่
เหรอ
สร้างกุฏิประมาณเจ็ดสิบห้อง
เจ็ดสิบห้องเลยเหรอ
เออ
สร้างให้พระอยู่
สร้างให้พระเช่า
ให้พระอยู่ใช่ไหม
อ๋อให้พระให้พระอยู่ให้พระอยู่
ตายแล้วเดี๋ยววันนี้ก็สมทบทุนเลยนะฮะร่วมกันทำบุญวันนี้เป็นบุญใหญ่ด้วยสร้างพระอุโบสถ
ถูกต้อง
นะฮะวันนี้นี่ต้องบอกว่ากฐินนี่หลายคนนี่อยากทำมากเลย
ใช่เพราะว่าปีหนึ่งมีครั้งเดียว
ใช่
ผ้าป่านี่ทำได้บ่อยๆ
โอ้ยทั้งปี
เออแต่กฐินนี่ปีหนึ่งจะทำแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
โอ้โหแล้ววันนี้คิดดูเด็กกฐินมาถึงที่เลย
แสดงว่าคุณพี่นี่มีบุญกันมาก
นี่
ใช่ไหมขอให้บุญแรงๆ
ใช่นะขอให้ใครที่ทำบุญไปแล้วก็ขอให้ได้บุญกันทุกคน
แน่นอน
นะฮะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานแล้วก็ครอบครัวมีความสุขสุขภาพแข็งแรงอ่าเอ้ยมคทายก
อะไร
ไหวไหวไหมเนี่ย
ฮะ
ไหวไหมถ้าไม่ไหวไปดูดม้าข้างหลังกันไป
ไหวอยู่
ไหวอยู่
ไหวอยู่ใช่ไหม
ไหวอยู่
อ่านะฮะนี่วันนี้วันนี้ก็มีแต่คนโสดมาเที่ยวด้วย
จริงหรือเปล่า
ลองเช็คดูมีหรือเปล่า
คนโสดอยู่ตรงไหน